รถเข้าใหม่ รถยนต์ 7 ที่นั่งเครื่องยนต์ดีเซล สวยเกรด A การันตีคุณภาพกับ Mitsubishi Pajero Sport 2.5 GT ปี 2012 ครับ ไมล์ 180,000 กว่ากิโลครับ ไมล์แท้ๆครับ รถบ้านเดิมๆทั้งคันนะครับ ที่นี่นะครับต้องบอกว่า Pajero คันนี้เนี่ยพลาดไม่ได้กับราคาเงินสดเพียง 378,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ สบายๆครับ คันนี้ช่วงล่าง firm ๆเกียร์นุ่มๆนวลๆ smooth มากๆครับ สีเดิมสวยจัดหน้าท้ายเดิมๆ ช่วงล่างสุดยอดเลยนะครับ กับรถ PPV คันนี้ Pajero Sport รถยอดนิยม ราคาตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ ล้านกลางๆเลยนะครับ วันนี้จัดให้ในราคา 378,000 บาท รีบเลยครับ ที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ผ่านการตรวจสภาพจากบริษัทชั้นนำครับ และประเมินผลมากกว่า 2 รายการ 200 รายการเลยนะครับ เพื่อนๆสมาชิก มีใบการันตีการตรวจสภาพรถให้เรียบร้อย จัดว่าผลการประเมินออกมาว่าเป็นรถเกรด A เพื่อนๆ รถเกรด A นะครับ ย้ำนะครับ ที่นี่บริการจัดส่งให้รถให้ด้วยทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกที่ทั่วไทยครับ ใครสนใจไม่ว่าจะเป็นเงินสด หรือจัดไฟแนนซ์เราดูแลให้อย่างเต็มที่ แล้วไม่ต้องห่วงครับ รถตรวจสมรรถภาพ ตรวจในเรื่องของความสำคัญทุกระบบให้เรียบร้อยแล้วนะพร้อมใบการันตีให้กับทุกท่าน ใครต้องการปาเจโร่คันนี้โทรมาด่วนครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกบางแค 0885845375 ครับ